โอ้ ของแท้ตัวนี้
ยังไงลุงยังมีกิจกรรมดีซิโน1นะ ถ้าใครดูอยู่ก็หรือว่าชวนเพื่อนมาร่วมกิจกรรมได้นะขาดอยู่ประมาณ1หรือ2คนเท่านั้นแหละ สามารถไปลงทะเบียนได้ที่ช่อง Discord LUNGLEE นะครับผม เราจะได้จัดกันสักทีรอมานานแล้ว ดีซิโน1 16 คนนะครับ แข่งกัน แพ้ออก ก็แค่ชนะแค่4ครั้งก็เจอลุงอะชนะติดต่อกัน4ครั้งแล้วมาเจอลุง ถ้าชนะลุงก็รับไปเลยครับ หูฟังนะครับผม รับไปเลยหูฟัง จากสปอนเซอร์อุนิคุมะนะครับ ยังไงก็ชวนเพื่อนมาให้ครบก็ได้นะ ถ้าได้ครบชื่อแล้วลุงจะได้ประกาศนะครับผม ประกาศว่าใครเจอใครนะครับ จับกันแล้วก็นัดกันเลย แล้วแข่งกันทุกวันเสาร์บ่าย 2ลุงก็จะเป็นคนดูเนี่ยแหละ ก็ สตรีมสดเลยครับ ยังอะ แข่งระดับโลกอะขอบอกเลยอะชนะก็หล่อแพ้ก็หล่อ <laughs> ไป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 เดี๋ยวลุงกิ้งไปเองจังหวะเสาเนี้ยสวย ตามลุงมาครับผม ลูกบอลกิ้งนี้อย่างแรงอย่างใหญ่ ใครซ่อนอยู่แถวนี้ไหมมีใครซ่อนอยู่แถวนี้ไหม อ้าวไม่มีว่ะกลับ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 
Everything.
<laughs> มันไม่มีใครซ่อน <laughs> ไม่เลี้ยงลูกก่อนเลี้ยงลูกก่อน เอ๊ะทำไมมันไปไหนกันหมดเนี่ย โอ้โห โหดเกินโหดเกิน <laughs> เปิดยังโหดอ่ะ เปิดที <laughs>
Fine. Magical too.
เกือบหมดอ่ะ เกือบหมดตี้อ่ะ <laughs> วันๆไม่ทำอะไรอ่ะ ยิงในลูกบอลอ่ะ ต้องโดนสักคนเนี่ย โดน นี่ ฝั่งนู้นรอลุงเปิดนี่หว่า ไรไม่เป็นไรเดี๋ยว
I didn't think you were dead. I could see you breathing.
เปิดเองมาแล้วครับ กิ้งมาแล้วครับผม กิ้งมาแล้วครับ กิ้งมาแล้วครับใครหน้าไหน ลูกใหญ่ๆอยู่ไหน ดู อุ้ย เอาดีเอาดี บอกแล้วว่า LUNGLEE ไม่ธรรมดา เนี่ยเห็นไหม
I bet you three ice I can fly.
โอ้ ย
Never jump high enough.
อย่างมันอ่ะนูนูอย่างมันอ่ะเดี๋ยว ไปก่อนไปเลี้ยงลูกบอลให้ใหญ่ๆก่อน หนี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 ไม่หนีก็โดนไม่หนีก็โดน เฮ้ยว้าวว่ะ เฮ้ยมันรอดได้ไงวะอีตั๊กแตนรอดได้ไงวะ ไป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  เฮ้ยเห็นไหมกิ้งอย่างเฟกเกอร์อ่ะลุงนี่แหละกิ้งอย่างเฟกเกอร์อ่ะ เนี่ย กิ้งอย่างเฟกเกอร์อ่ะ เนี่ยเห็นไหม โอ้โห อย่างมันอะ
They're so angry. We forgot to bring snowballs.
ดุดันดุดันนูนู เฮ้ยเฮ้ย เป็นกำแพงเมาเมาเมา
Mom's out there somewhere.
พลาดพลาดคนเรามันพลาดกันได้ครับ FC เนี่ยหมดตี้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  หมดตี้ เนี่ย เฮ้ย เห็นแม่บอกแล้วหมดแล้วอ่ะหมดที่อ่ะ อย่างมันอ่ะใครได้นูนูนี่อย่างมันอ่ะลุงบอกเลย
Let's make snow.
ดึงลูกบอลอันใหญ่ เนี่ย กิ้งเป็นคิวอ่ะกิ้งโดนเป็นคิวอ่ะ ไปขาป้อมไปว่ะ FC เอา
Already broke the rules with the super mega punch.
ไปเลี้ยงไข่ให้ เลี้ยงไข่ให้ เอาดิเอาดิเอาดิ เอาดิเอาดิ เอาดิ ไม่น่าประมาทเลยไม่น่าประมาทเลย เดี๋ยวเกมมันจะไม่สมดุล <laughs> กดอีกทีจะปล่อยใช่ไหม ลูกนี้ใหญ่ อู้มันล็อก
Stop fighting if you're having fun. Keep your eyes open for treasure, like snow or
เอาเราไม่ได้เหรอ นึกว่าเราได้คิวนั่นน่ะ
First, you gotta see it.
นี่ยังโดนเนี่ย
Together.
ตาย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 
Playtime's never over!
เอาดิเอาเลยโอเค โอ้ย ทำ จริงผิดชีวิตเปลี่ยน ไม่เดี๋ยวไป รอก่อน FC ลุกมาแล้วไป
Rumble!
ไปไปไป โดนโอ้ยนิดเดียวเองอ้าว หลบหลบ โนบอ ไปแล้วครับไปแล้วครับไปแล้วครับ สุดยอดอะ
You can't keep up with standing on a Yeti. That's as up as it gets.
<laughs> อะไรของลุงวะ ลืมกดปล่อย ไปแล้วครับไปแล้วครับลูกบอล ลูกที่ใหญ่ที่สุด โอ้โห มันแรงว่ะเฮ้ย
The adventure continues!
ไม่ อะไรกันเนี่ย ไม่แพ้แพ้ได้ไง
You were dead? I can see you breathing. Put some claw into it, Willump. You bark, I'll boot, Willump. The only thing louder than Willum's steps is a story.
เอาดิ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 เออเห็นไหมบอกแล้วไม่แพ้
เราจะไม่แพ้
ใช่ครับผมเราจะไม่แพ้ โอ้ยสุดยอดครับ กิ้ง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  อย่างมัน ARAM นี่
Finally, the challenge.
โอ้ ของแท้ตัวนี้